สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 30 ธันวาคม คุณได้อัศวินถือถ้วยนะคะ เขาได้ Ace of Cups กลับหัว คนมีคู่นะคะ วันนี้มีความโชคดีนะคะ การงานการเงินประสบความสำเร็จดี เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะคะ พร้อมที่จะให้อภัยกัน พร้อมที่จะขอโทษกันนะคะ แฟนได้ Ace of Cups กลับหัวระมัดระวังอาจจะผิดหวังนะคะ มีเรื่องที่เขาไม่สบายใจ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วย เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับเขานะคะ เขาอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวก่อน ยังไม่พร้อมที่จะคุยเนาะอย่างไรก็ตามได้ไพ่ very soon แล้วก็ success นะคะ ไม่ว่ามีปัญหาอะไรแก้ไขได้หมด รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย ให้เวลาแฟนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณสองคนก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ จะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่นะคะ คนโสดสนิทวันนี้อ่ะคุณอ่ะพร้อมแล้วที่จะมีใครสักคนหนึ่งขอเวลาจักรวาลสักครู่นะคะไพ่ very soon แล้วก็ success เข้ามาแล้ว แล้วก็ Ace of Cups กลับหัวแปลว่าเร็วๆนี้นะ จะได้เจอกับคนที่เป็นเนื้อคู่นะคะ